สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ ก็ คลิปนี้นะฮะ ก็จะเป็นสูตรลดต้นทุนก่อนนะฮะ ของวันที่ 1 เดือน 4 ปี 68 นะครับ ก็ ขอบคุณนะฮะขอบคุณ FC ที่ยังไถ่ถามกันมานะครับ ก็ ล่าช้ากว่าที่คิดไว้ประมาณสัก 3 วันนะฮะว่าจะ ลงให้ไวกว่านี้นะครับ แต่ว่า ไมค์ชุดเดิมนะฮะไมค์ชุดเดิมมัน ค่อนข้างมีปัญหานิดนึงนะครับ ก็เลยรอนะฮะ ไมค์ตัวใหม่นะฮะว่า ระบบการตัดเสียงรบกวนจะเป็นยังไงมั่งนะครับ ก็ รอนะฮะก็เลยรอ นะฮะ รอตัวใหม่ว่าจะลอง คลิปนี้ก็ เป็น คลิปที่ ลองนะฮะลองไมค์ ระบบตัวใหม่ นะครับว่า มันจะมีเสียง รอบข้างรบกวนอีก มากเยอะน้อยแค่ไหนนะครับ เพราะว่า มาอัดชั้นล่างนะครับไม่ได้อัดชั้นบนข้างชั้นล่างมัน ติดถนนนะครับติดถนนก็ค่อนข้างจะมีเสียงเยอะหน่อยนึงนะครับ ทั้งดึกทั้งเช้าก็มีรบกวนเหมือนเดิมนะครับ ก็ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ก็สวัสดี FC ท่านใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับ และ FC ท่านเก่าๆที่ยังติดตาม ยังคิดถึงกันนะฮะถามไถ่เข้ามาอ่านทุกข้อความนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมาก วันนี้ก็ เอาสูตรลดต้นทุน และก็ สูตร สำหรับ สายกีฬานะครับสายกีฬา ชอบวิ่งนะฮะเอามาให้ลงอีกสักหนึ่งสูตรนะครับ สักหนึ่งสูตร เพราะว่า ไอ้สูตร ที่เอาลงให้ FC ดูทั้ง2งวดนะฮะพอเอาลงให้ดูนะครับ ก็หลุดนะก็แต่ละสูตรหลุดนะฮะ หลุด ครั้งแรกของปีนี้เลยนะครับ พอเอาลงให้ FC ก็หลุดนะฮะสำหรับ จับคู่ล่างนะครับ งั้น คลิปนี้ก็เอาสูตรลดต้นทุนไปก่อนนะครับแล้วก็ เอา3ตัวมา1ตัวนะฮะ ของ ตัวเด่นล่างนะครับ ดูก่อนนะครับแล้วก็ การจับชุดยังไงเดี๋ยวเอาไว้ คลิปต่อไปนะครับ ตอนนี้ก็เอาสูตรลดต้นทุน1สูตร นะฮะสูตรเกินร้อยนะฮะเกินร้อยเหมือนเดิมนะครับ ก็มีตัวไหนมั่งนะฮะเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ สูตรแรก10คู่แรกนะครับ10คู่แรกมีอะไรนะครับ งวดนี้ นะครับสำหรับ1เดือน4 68นะครับ ก็จะมี5นะครับสูตรเกินร้อยนะครับ5ไม่มา หลักหน่วยก็มี05นะครับ15 25 35 45 55นะครับ56 65นะขออภัยนะครับ FC นะ5ไม่มาหลักหน่วยนะครับ65นะครับ75 85 95นะครับ ก็มี1 2 3 4 5ก็10นะครับ10คู่ตัวนี้เป็น65นะ FC นะ5ไม่มาหลักหน่วยนะครับ5ไม่มาหลักหน่วยนะครับ ก็มีเลขชน เลขในใจของ FC ท่านไหนก็ บริหารจัดการเอานะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ FC ก็ เป็นเลขชอบ เลขที่อยู่ในใจ ก็ บริหารเอานะครับ เราก็ บอกประวัติว่า สูตรนี้ก็คือ 5 ไม่มาหลักหน่วยเป็นสูตร เกินร้อยนะฮะสูตรเกินร้อย ที่จะไม่มานะครับ10 คู่ ล่างของงวดวันที่1 เมษายนเดือน 4 ปี 68 นะครับ ตัวนี้ก็ 5 ไม่มาหลักหน่วยก็ได้ไป10 คู่แล้วนะครับ ก็อีก1สูตรนะครับ อีก1สูตร อีก10 คู่นะครับ ว่าจะมีตัวเลขชนกันไหมนะครับ ชนกันไหม ถ้าไม่ชนก็เป็นผลดี เราก็จะได้ สูตรลดต้นทุน ที่เยอะขึ้นก็20คู่นะฮะถ้าชน มันก็จะเหลือน้อยคู่ลงมานะฮะ เราอยากให้สูตร ลดต้นทุนให้มีเยอะๆนะครับให้มีเยอะๆก็มี เลข0 1นะครับ1 2 2 3 3 4 4 5ชนกัน1เลขครับผม นะฮะ0 1 1 2 3 2 3 3 4 4 5ชนกัน1คู่นะครับ4 5นะครับ แล้วก็5 6 6 7 7 8 8 9 9 0ก็งวดนี้ เราก็ได้19คู่ เหมือนกับงวดที่ผ่านมานะครับจะมีเลขชนกัน1คู่ก็คือ4 5นะครับ ก็ ถ้าสูตรเขายังเดินต่อนะครับ เราก็ อุ่นใจนะครับอุ่นใจ แล้วก็มีเลขที่ เขาจะไม่มาล่างค่อนข้างแน่นอนนะครับ สองสูตรนะครับ FC ท่านใหม่ๆนะครับตรงนี้แถวบนก็เป็น1สูตรนะครับ แถวล่างก็เป็น1สูตร แต่2สูตรนี้คือ สูตร เกินร้อยนะครับ สูตรเกินร้อย สูตรเกิน ร้อยนะครับก็คือเป็นสูตรลดต้นทุนนี่เองนะครับ นี่คือประวัตินะครับเอาประวัติให้ดูว่า สถิติของเขานะครับ เดินมาเกินร้อยงวดไปแล้วนะครับ FC ก็พิจารณาเอานะฮะ ก็ FC ท่านใหม่ๆนะครับ ที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับก็พิจารณาเอานะครับ ว่าใน19คู่นี้เขาจะไม่มาเป็นสูตรลดต้นทุนของงวดวันที่1เดือน4ปี68นะครับ ถ้าเขายังเดินอยู่เราก็ได้ประหยัดไปอีก19คู่นะฮะประหยัดต้นทุน เราก็จะได้เอาไปลงทุนกับชุดอื่นนะครับ แล้วก็ สูตรวันนี้นะเอาสูตรนี้มาให้ FC ลงมาลงให้ FC ดูก่อนนะครับ แล้วก็ จับชุดหรือจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราค่อยดูกันนะฮะคลิปนี้ก็ขอลองไมค์ก่อนนะครับลองไมค์ก่อนว่าเป็นยังไงมั่งนะครับ ก็อาจจะไม่ยาวเท่าไหร่นะฮะ ก็สูตรนี้ก็สถิตินะครับ สถิติ เอาคิด ย้อนหลังไป17งวดนะครับ17งวด17งวดครับ เป็นเด่นล่างนะครับ เด่นล่างนะครับ17งวดนะครับ งวดนี้ก็เป็นงวดที่18นะครับ งวดที่18งวดที่18นะครับ ว่าเขาจะ ยังเดินต่อไหมนะครับ ก็สำหรับ สายกีฬานะฮะชอบวิ่งนะครับก็ลองมาดูกันนะครับ1ตัว ในจำนวนนี้นะครับ งวดนี้เขายังจะเดินต่ออีกไหมนะครับ จะเดินต่ออีกไหม งวดที่18นะครับงวดที่18สถิตินะครับสถิติ เขา15งวด นะ15งวดสถิติมา 10นะครับ มาหลัก10นะครับ มา10นะครับ มา หน่วย10จาก17งวดที่ผ่านมานะครับ10หลัก10มา9ครั้งนะครับ9ครั้งนะครับ หลักหน่วย มา6ครั้งนะครับ นี่คือสถิติ ที่เขาผ่านมา17งวดนะครับ สีนะ เขาหลุดใน17งวดนะใน17งวด หลุด 2 ครั้งนะครับเอาประวัติให้ FC ดูก่อนนะครับ นี่คือประวัตินะครับทุกสูตรมีเข้ามีหลุดนะครับ มีเข้ามีหลุดแล้วแต่ว่าสูตรไหน จะเดินยาวๆ เหมือน2สูตรข้างบนนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยหามาแบ่งปันกันนะฮะทางช่อง จะหามาแบ่งปันกัน วันนี้ก็เอาสูตร เด่นล่างมา1ตัวนะครับมา19ครั้งมาหน่วย6ครั้งหลุด2ครั้งในจำนวน17งวดงวดนี้เป็นงวดที่18นะครับ มีอะไรเป็นยังไงมาดูกัน นะครับมาดูกัน ผลการออกรางวัลที่1งวด วันที่16เดือน3ปี68นะครับก็เอา ตัวเลขของรางวัลที่1มาตั้งนะครับก็มี7 5 7 5 6 3 5 6 3นะครับ แล้วเราจะใช้ตัวไหน นะครับ ตัวไหน เราจะใช้อยู่3หลักนะครับ3หลักก็มี หลักพัน นะครับ หลัก ร้อย หลักสิบ นะครับ ของ รางวัลที่1งวดที่ผ่านมานะครับ ที่ผ่านมาเราใช้3หลัก ผลออกมา ก็เอามาบวกกันนะครับ FC นะเอามาบวกกัน 3หลักนี้เอามาบวกกันนะครับ ก็7บวก5ก็เป็น12นะครับ12เอาท้ายก็เหมือนเดิมนะเอา2บวก6ก็เป็น8นะฮะเป็น8ผลลัพธ์ออกมาก็คือ นะครับ12 12บวก6เป็น18 18 ก็เอาผลลัพธ์ตัวท้ายก็คือหลักหน่วยนะฮะตัวท้ายที่เป็นหน่วยก็คือ 18 ก็เว้นช่องไว้นะฮะเว้นช่องไว้ 3 ช่อง เพราะสูตรนี้จะมี 3 ตัวนะฮะ มา 1 ตัว โอกาสที่มา 2 ตัวก็มีนะฮะใน ประวัติมีแต่น้อยนะครับน้อย ครั้งหรือ 2 ครั้งนะแต่เขาจะมา 1 ตัว ใน 1 ตัวก็มาตามสถิตินี่เลยนะครับมา 19 ครั้ง มาหน่วย 6 ครั้ง หลุด 2 ครั้งในจำนวน 17 งวด นะฮะ 17 งวดนะครับ งวดที่ 18 ผลออกมานะครับ ก็คือ ได้ 8 ก็คือ 18 ก็ได้ 8 นะครับ ก็เอา 8 มาไว้ตรงกลางเลยนะครับไว้ตรงกลางเลยนะครับ 8 ไว้ตรงกลาง 8 ไว้ตรงกลางนะครับ ก็บวกเพิ่มขึ้นไปนะครับ บวกเพิ่มนะฮะ ไปอีก 8 แต้ม นะครับ ไม่งงนะครับ FC นะ FC ท่านใหม่ๆนะครับ ผลลัพธ์ 3 ตัวนี้ พันบวกร้อยบวก10บน ออกมาเป็น 18 ได้ 8 เอาตัวหน่วยมาได้ 8 8 บวกขึ้นไปอีก 8 ก็เป็น 6 นะครับ เป็น 6 งวดนี้เราได้มา 2 ตัวแล้วนะครับ 8 กับ 6 ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาไว้ตรงกลางนะเพราะเราจะมี 3 ตัว ก็ บวก ฝั่งนี้บวกขึ้นนะครับฝั่งซ้ายบวกขึ้น 8 ฝั่งขวา บวกขึ้น 1 นะครับ ไม่งงนะครับ FC นะตัวกลาง บวกมาฝั่งขวาบวก 8 นะครับ ฝั่งซ้ายบวกมา 1 แต้มก็เป็น 9 ก็เป็น 9 นะครับ ในงวดนี้นะครับ ในงวดนี้ 1 เดือน 4 2568 สูตรเด่นล่าง นะครับเด่นล่าง 3 ตัวมา 1 ตัวนะครับ เด่นล่างนะครับ 3 ตัว ผลลัพธ์นะครับ มา 1 ตัวนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ FC นะ ตรงนี้มา1ตัว ผลลัพธ์มา1ตัวนะครับ สำหรับงวดนี้นะครับ FC นะ สถิติมีให้ดูนะครับมา19ครั้ง มาหน่วย6ครั้ง หลุด2ครั้งนะครับ งวดที่ผ่านมา นะครับ เข้าหลัก10นะครับ เข้าหลัก10หลัก10เข้าหลัก10มา3งวดหลัง3งวดหลังที่ผ่านมานะครับสูตรนี้นะครับ3งวดหลังที่ผ่านมา เข้าหลัก10ติดต่อกัน3งวดนะฮะติดต่อกัน3งวด3งวดหลังนะฮะคิดย้อนหลังไปใน3งวดนะฮะคือเข้าหลัก10ติดต่อกันมาเลย งวดนี้ เขาจะยังเดินหลัก10ต่อหรือว่าจะมาหลักหน่วย แต่ก็ เป็นตัวเลขที่น่าสนใจอยู่3ตัวนะครับก็สำหรับ สายกีฬานะฮะชอบวิ่งก็ลองพิจารณาดูเอามาฝาก FC นะฮะคลิปนี้เป็นคลิปลองใหม่นะครับ ก็ ว่าจะไม่ให้ยาวก็ยาวเหมือนกันนะครับ FC นะ แล้วก็แถวบนสำหรับ FC ท่านใหม่นะครับขีดเส้นแดงไว้นี้คือท่อนบนจะเป็น ลดต้นทุน สูตรเกินร้อยจะไม่มาล่างเราได้19คู่นะครับ ก็ให้ FC พิจารณาเอานะครับ แล้ว คลิปใหม่นะฮะ เราจะมาหา ตัวถ้าสูตรนี้เขายังเดินอยู่จะหาคู่มาจับ กับ3ตัวนี้นะครับ และ3ตัวนี้จะไปอยู่เด่นในหลัก10หรือหลักหน่วย ดูกันต่อคลิปหน้านะครับ แล้วก็ จะดูว่า เอาเด่นบนมา ทันไหมหรือว่าจะเป็นอีกคลิปเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ FC นะ ก็ ขอขอบคุณนะครับสำหรับ FC ที่ยัง ถามไถ่กันเข้ามานะครับ อ่านทุกข้อความนะครับมีอะไรก็ลงไว้ในที่ใต้ช่องของเราได้นะครับ ชอบนะฮะก็เป็นกำลังใจให้ทางช่องเราด้วยนะครับ ก็ กดที่นิ้วโป้งนะครับ กดไลค์กดแชร์กดชอบนะฮะเป็นกำลังใจให้ทางช่องเราด้วยนะครับ ก็ เหมือนเดิมนะครับ ตามสโลแกนนะครับสำหรับ FC ท่านใหม่ๆที่ยังไม่ได้ฟังกันนะครับ ทุกสูตรมีเข้ามีหลุดนะครับ เป็น วัฏจักรในความเป็นจริง ทางช่องเราก็คือ 98% นะครับ อีก 2% อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ เราต้องอยู่ในพื้นฐานของความเป็นจริงนะครับ สโลแกนของเราก็คือ ชอบก็ตามนะครับงามก็จัดขัดก็ผ่านนะฮะทุกอย่าง ก็ฝากไว้ให้ FC นะฮะเป็นแนวทาง นะครับก็เอาไว้ค่อยเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ